ข้าวซี่โครงหมูอบหม้อดินลูกๆชอบกันไหม หิวกันหรือยังลูกรอแม่ก่อนนะตำสามเกลอและโขลกพริกไทยและตามด้วยกระเทียมรากผักชีโขลกให้เข้ากันพอละเอียดแล้วแม่จะใส่กระทะผัดให้หอม
เริ่มจาก ก่อน พอ และ
ตามด้วยซี่โครงหมูลงไปจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำมันหอย
ต่อ ซอส ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำตามด้วยน้ำผึ้งและน้ำสะอาดปิดฝาอบไว้ครึ่งชั่วโมงนะลูกขอไปซื้อข้าวก่อนนะลูกที่บิ๊กซีเท่านั้นนะข้าวขาว
และ เดี๋ยวแม่ ต้องมาที่ ลูก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตาฉัตรโปรโมชั่น
เพราะมี
เก้าสิบเก้า บาทปริมาณพิเศษ
เพิ่ม
สองร้อย กรัม ไปลูกกลับบ้านไปหุงข้าวกันข้าวขาวคุณภาพที่ดีที่สุดของตาฉัตรสวยเต็มเมล็ด
เป็นข้าว เพราะเม็ด ราคาไม่แพง
แต่ได้คุณภาพพรีเมียมเลยนะลูกเปิดฝามาซี่โครงหมูของแม่ก็เปื่อยแล้วหอมจนแม่อยากให้ลูกๆได้กลิ่นอย่างเลย
เปิด กลิ่น
และข้าวแม่ก็สุกแล้วนะลูกเปิดฝาหม้อกันเลยนะลูก
เตรียมเปิด
เม็ดข้าวสวยร่วนเป็นตัวกับเมนูซี่โครงหมูอบของแม่มากเลยลูกแม่ตักซี่โครงหมูอบหม้อดินให้นะลูกซี่โครงหมูเปื่อยๆทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆฟินมากเลยนะลูกเสริมผักลงไปนิดนึง
เหมาะ เดี๋ยวลูก ซี่โครง และ
เดี๋ยวแม่ขออบอีกสักแป๊บหนึ่งนะลูกฝามาลูกๆจะได้หายเหนื่อย
เปิด
เหนื่อยไหมลูกให้กับข้าวแม่เยียวยาใจลูกได้ไหมซี่โครงหมูอบหม้อดินของแม่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับแม่นะลูกแม่รอลูกๆอยู่นะข้าวขาว
ข้าว มาทาน เพราะแม่มี
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตราฉัตรเพิ่มปริมาณ
เพิ่ม
สองร้อย กรัมที่บิ๊กซีเท่านั้นนะลูกครัวเตรียมนอนแล้วนะลูก
แม่ปิด
ถ้าหิวมาเคาะเรียกแม่ได้เลยนะลูก นอนหลับฝันดีนะลูก บ๊ายบาย